ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร Channel นะครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมวันนี้มีสินค้านะครับมาให้พี่น้องได้เลือกชมกันนะครับผมครับร้านอยู่ที่โรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับผมทางร้านของเรา ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนเข้ามารับชมแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมท่านไหนไม่กดนะครับผมเวลาลงคลิปท่านก็จะเห็นหลังคนอื่นนะครับผมก็อาจจะไม่ทันสินค้านะครับสำหรับท่านที่ต้องการสินค้าไปใช้งานนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะครับกับตู้เลยนะครับผมตู้ตัวนี้นะครับผมเป็นตู้ W นะครับเป็น W เมตรยี่สิบนะครับผมตัวนี้เป็นตู้ขอบเหล็กนะครับทั้งหมดเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวมีราคาแบ่งปันพี่น้องกันเบาๆนะครับ นะครับเดี๋ยวให้ดูด้านในก่อนนะครับนี่ครับนี่คือตู้ W นะครับ W หนึ่ง ร้อยยี่สิบนะครับเป็น W คางหมูเด้อพี่น้อง ครับผมมีทั้งหมด แปดใบนะครับมีทั้งหมดแปดใบนะครับวันนี้นะครับผมราคาแบ่งปันพี่น้องนะครับอันนี้เฉพาะท่านที่สะดวกนะครับเข้ามารับเองได้เด้อพี่น้องเพราะว่าตู้นี้ใหญ่มากครับผมอ่ะสภาพ ขนาดใหญ่มากนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ขนส่งไม่รับนะครับเพราะว่าขนาดเกินนะครับที่ขนส่งจะรับได้นะครับตัวนี้นะครับพี่น้องครับผมมีทั้งหมดแปดใบนะครับผมแบ่งปันนะครับพี่น้อง ราคาเบาๆนะครับผมใบละ หนึ่งพัน บาทพอนะครับใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับตัวนี้แบ่งขายสองใบสี่ใบหกใบแปดใบนะครับท่านไหนต้องการกี่ใบก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเฉพาะท่านที่สะดวกเข้ามารับเองได้เด้อพี่น้องนี่ตู้ W เมตรยี่สิบนะครับคางหมูนะครับพี่น้อง นี่ครับมีทั้งหมดแปดใบนะครับผมสภาพก็สภาพสวยนะครับสภาพสวยอยู่เด้ออ่ะเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับ นี่ครับผมด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นสเปคคอนทุกตัวนะครับเป็นสเปคคอนทุกตัวนะครับขอบเหล็กนะครับ นะครับขอบเหล็กสวยๆนะครับพี่น้องท่านไหนหาตู้นะครับ W นะครับร้อยยี่นะครับคางหมูนะครับตัวนี้เบสไม่ต้องห่วงนะครับผมหนักแน่นนะครับลอยไกลแน่นอนนะครับผมสำหรับท่านที่เป็นสาวก W นะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้เสียงดีมากครับผมตัวนี้เป็นตู้นะครับที่ใช้ในงานเวทีนะครับตัวนี้ผมเหมามานะครับผมเป็น ชุดที่ใช้ กับงานเวทีนะครับเป็นชุดที่ใช้งานเวทีเลยนะครับพี่น้องท่านใดสนใจเดี๋ยวต้องการเอาไปใช้งานเวทีรถแห่นะครับหรือว่าเปิดในการต่างๆนะครับตัวนี้ตู้นี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องแล้วก็มาที่ ตู้ดาวกระจายนะครับผมตู้ดาวกระจายเดี๋ยวผมให้พี่น้องดูนะครับ ตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊มนะครับผมเป็นตะแกรงปั๊มเลยนะครับ นะครับเป็นตะแกรงปั๊มเลยนะครับผมก็จะเป็นออเดอร์สี่นะครับเป็นเป็นออเดอร์สี่นะครับตัวนี้เป็นดาวกระจายอันนี้ขออาจารย์ไหนผม จำไม่ได้พี่น้อง <laughs> ตัวนี้เป็นขอบเหล็กนะครับขอบเหล็กหูจับอย่างดีเลยนะครับขอบเหล็กหูจับอย่างดีนะครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิลภูเขานะครับตัวนี้นะครับสภาพที่สวยนะครับสภาพที่สวยนะครับมีทั้งหมดสี่ใบนะครับตัวนี้นะครับราคารับเองก็อยู่ที่ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับรับเองใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมค่าส่งทั่วไทยอยู่ที่ใบละสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับตู้สิบแปดนิ้วนะครับ ครับผมถ้าใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับผมตัวนี้สามารถส่งได้นะครับผมแล้วก็มาที่ตู้ พี เอส นะครับผมตู้ พี เอส สิบห้านิ้วนะครับผมตัวนี้เป็นไม้อัดแท้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ไม้อัดแท้สิบห้ามิลนะครับไม้อัดแท้สิบห้ามิลนะครับผมด้านหลังจะเป็นเพจนะครับเดี๋ยวให้ผมให้ดู ครับผมด้านหลังก็จะเป็นเพจแบบนี้นะครับ ครับผมส่วนตัวล่างนะครับตัวล่างก็จะประมาณนี้นะครับ ครับตู้ก็สภาพสวยนะครับใช้งานได้ยาวๆอยู่นะครับพี่น้องครับผมยังไม่มีผุมีบวมนะครับนี่ครับ ตู้สภาพสวยอยู่นะครับผมมีทั้งหมดสี่ใบนะครับก็มีเบ้าเสียบนะครับผมเบ้าเสียบสำหรับตั้งขามอนิเตอร์นะครับผมตัวนี้ใส่ได้ทั้งแหลบตองแปดนะครับแล้วก็ปากแปดคูณแปด เก้าคูณเก้านะครับตัวนี้ใส่ได้นะครับ ครับผมตะแกรงหน้าครบนะครับผมติดฟิลเตอร์มาแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ ครับผมตัวนี้ครับผมราคารับเองก็อยู่ที่ใบละแปดร้อยบาทนะครับรับเองใบละแปดร้อยบาทนะครับค่าส่งทั่วไทยก็อยู่ที่ใบละสองร้อยบาทเด้อพี่น้องถ้าใดต้องการให้ส่งนะครับถ้าเป็นพื้นที่กรุงเทพนะครับและปริมณฑลนะครับจะบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทเด้อสำหรับค่าส่งนะครับผมแล้วก็มาที่ตู้สิบแปดนิ้วเทอร์โบนะครับสิบแปดนิ้วเทอร์โบตัวนี้เป็นเทอร์โบเล็กนะครับผมอ่ะตัวนี้เป็นเทอร์โบเล็กนะครับ ครับผมนี่ครับ ครับสภาพสีสวยเลยนะครับตัวนี้ครับผมตู้เล็กกระทัดรัดนะครับเสียงดีนะครับ นี่ครับ ตะแกรงเป็นตะแกรงเหล็กนะครับเป็นไม้อัดแท้ยี่สิบมิลภูเขานะครับ นี่ครับด้านหลังก็จะมีนะครับเป็นหูจับแบบนี้นะครับเป็นหูจับนะครับแล้วก็จะดูด้านหลังนะครับพี่น้อง ครับผมด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับผม ครับผมให้ดูสภาพกันชัดๆนะครับผมตัวนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดสักเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับผมก็จะมีคราบเปื้อนนิดหน่อยนะครับ ครับตัวนี้ทำความสะอาดได้นะครับสำหรับคราบเปื้อนแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ค่าส่งสามร้อยบาทนะครับค่าส่งสามร้อยบาทเด้อสำหรับท่านที่ต้องการตู้นะครับผมเทอร์โบนะครับเทอร์โบเล็กนะครับ นี่ครับไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับสวยๆนะครับรับเอง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับค่าส่งทั่วไทยก็สามร้อยบาทนะครับกรุงเทพและปริมณฑลบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยนะครับผมแล้วก็มาที่ตู้เสียงกลางนะครับสิบห้านิ้วนะครับสิบห้านิ้วสองดอกนะครับตัวนี้ครับผมเป็นสิบห้านิ้วสองดอกนะครับ ดอกนะครับก็สภาพนี้เลยพี่น้อง ครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับ ให้พี่น้องดูกันชัดๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม นี่ครับด้านหลังก็จะเป็น speakon นะครับเป็น speakon แบบนี้เลยนะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้สิบห้ามิลนะครับผมตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งานนะครับราคารับเองนะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับค่าส่งทั่วไทยอันนี้ขอสองร้อยพอนะครับครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่าส่งสองร้อยบาทพอนะครับผม สำหรับตู้สิบห้านิ้วนะครับ แล้วก็มาที่สาย multi-core นะครับผมสาย multi-core นะครับเป็นสิบหกคอนะครับตัวนี้สภาพสวยใหม่เอี่ยมนะครับตัวนี้ ความยาวน่าจะอยู่ประมาณนะครับตัวนี้ประมาณที่พี่น้องยังไม่มีเวลาวัดเลยนะครับ ครับผมประมาณไม่น่าจะไม่ต่ำกว่าห้าสิบเมตรนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นสาย multi-core สิบหกคอนะครับตัวนี้ก็ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ชุดฟังในบ้านนะครับผมอันนี้ก็มีแอมให้หนึ่งตัวนะครับแอมซันซาวแล้วก็ ตู้สองใบนะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้รับเองนะครับค่าส่งก็น่าจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทได้พี่น้องสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ตู้สิบสองนิ้วนะครับตู้สิบสองนิ้วสองดอกนะครับตัวนี้ก็ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับค่าส่งก็สองร้อยบาทต่อใบเด้อพี่น้องแล้วก็ อ่ะมาดูที่ ไฟหลักนะครับไฟหลักอันนี้ก็ อ่าขออนุญาตนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกเข้ามารับเองได้เด้อพี่น้องนี่ครับผมไฟหลักนะครับมีทั้งหมดสิบเอ็ดต้นนะครับไฟหลักทั้งหมดสิบเอ็ดต้นนะครับเป็นสีขาวทั้งหมดนะครับใช้งานได้ปกติทุกหลอดนะครับผมเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับน้ำหนักเบานะครับพร้อมเด็กกันวาไนท์นะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ ทดสอบให้พี่น้องแล้วนะครับผมติดทุกดวงนะครับใช้งานได้ปกติทุกดวงนะครับ สิบเอ็ดหลักนะครับสิบเอ็ดหลัก หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับอันนี้ขอท่านที่เข้ามารับเองได้นะครับผมราคาแบ่งปันพี่น้องไปใช้งานนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้างนะครับผมว่าตอนนี้อ่ะมีตัวไหนเหลือบ้างนะครับผมสำหรับสินค้าคลิปที่แล้วนะครับผมเหลือไม่เยอะแล้วนะครับพี่น้องแล้วก็นี่ครับมาเริ่มที่ปลั๊กไฟนะครับผมปลั๊กไฟ เอ็น ที เอส นะครับปลั๊กไฟ เอ็น ที เอส นะครับเป็นรุ่น พี อาร์ แปดหนึ่งศูนย์ โวลต์นะครับ แปดหนึ่งศูนย์ วี นะครับตัวนี้นะครับผมไฟขึ้นปกตินะครับผมอ่ะไฟตรงนี้จะไม่ติดนะครับแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะก็คือเวลาเราเปิดปิดนะครับไฟไฟตรงนี้จะไม่ติดนะครับแค่นั้นนะครับก็คือปกติเวลาเราเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับไฟตรงนี้จะติดนะครับพี่น้องเอาไปเปลี่ยนหลอดเอาครับผมหลอดไม่กี่หลอดไม่กี่บาทนะครับไม่กี่บาทนะพี่น้องอ่ะครับท่านไหนไม่ซีเรียสนะครับรับได้ครับตัวนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับผมปลั๊กไฟ เอ็น ที เอส นะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับผมราคานี้ส่งให้ฟรีเลยทั่วไทยนะครับผมกรุงเทพปริมณฑลก็ส่งให้ฟรีนะครับสำหรับสินค้าชิ้นเล็กๆนะครับถ้าเป็นชิ้นใหญ่ก็ขออนุญาตบวกเพิ่มเด้อแล้วก็ Equalizer นะครับผม เอ็ม บี เอ นะครับ Equalizer เอ็ม บี เอ นะครับสไลด์สองชั้นนะครับตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับสภาพใหม่เอี่ยมนะครับตัวนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ ปี cross นะครับผมปี cross สามทางนะครับผมของบอสตันนะครับของบอสตันนะครับตัวนี้ครับผมเป็น cross สามทางนะครับผมมีเบสมีกลางมีแหลมนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับช่องไมค์มีทั้งหมดสี่ช่องนะครับผมช่องไมค์ช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองนะครับปรับช่องเดียวกันก็คือช่องที่สองนะครับผมส่วนช่องสามช่องสี่ก็ปรับช่องใครช่องมันนะครับก็ใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับพี่น้อง นี่ครับตัวนี้ไฟขึ้นทุกเม็ดนะครับใช้งานปกติเลยเดี๋ยวผมพาดูด้านหลังก่อนนะครับนี่ครับผมด้านหลังของปี cross นะครับก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งเลยทั่วไทยนะครับผมท่านไหนครับผมใช้ ครับผมปี cross นะครับผมงาน เครื่องไฟนะครับผมงานแถวแถบภาคกลางนะครับจะชอบใช้นะครับเกี่ยวกับปี cross นะครับผมส่วนภาคอีสานก็จะเป็นพวก cross พวกอะไรที่เป็นดิจิตอลหรือว่าเป็น cross สามทางนะครับ มากกว่านะครับผมมากกว่าที่จะเป็นปี cross นะครับอันนี้ครับผมถ้าเป็นพี่น้องแถวภาคกลางนะครับผมอันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้ครับ ปี cross นะครับบอสตันนะครับผมแล้วก็มาที่ ไมลอยนะครับผมไมลอย เอ็น ที เอส นะครับผมไมลอย เอ็น ที เอส นะครับผมตัวนี้เป็นคลื่นใหม่นะพี่น้องคลื่นแปดร้อยห้า แปดร้อยสามนะครับผมตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับอ่าตัวนี้นะครับปุ่มเปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าปุ่มเปิดกดตรงนี้นะครับผมตัวนี้ทดสอบแล้วเรียบร้อยนะครับใช้งานได้ปกติทั้งสองตัวเลยนะครับสัญญาณไม่หลุดนะครับตัวนี้ครับผมตัวนี้ก็ อ่ะราคาแบ่งปันพี่น้องแล้วกันนะครับผมตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเป็นคลื่นใหม่นะครับเป็นคลื่นใหม่นะครับตัวนี้ก็สามารถเอาไปแยกเป็น ชุดแยกเสาแยกได้นะพี่น้องต้องไปซื้อเพิ่มเอานะครับ ครับผมสามารถย้ายได้นะครับใส่สลับชุดย้ายเสาได้นะครับตัวนี้นะครับ ก็ใช้ได้ปกติเลยนะครับผมราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผมอ่า เค เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ Power Amp เค เจ็ดห้าศูนย์ นะครับผมตัวนี้หน้าจอจะเป็นดิจิตอลนะครับผมบอกอุณหภูมินะครับแล้วก็บอกอ่าน่าจะ บอกเกี่ยวกับ ดี บี นะครับตัวนี้นะครับผมท่านไหนครับผมหา power ไว้ขับนะครับสิบสอง สิบห้านะครับสิบ สิบแปดนะครับผมสิบแปดโค้งปั๊มได้นะครับสิบสอง สิบสองโค้งหล่อนะครับสิบห้าโค้งหล่อตัวนี้ได้นะครับคาละสองดอกเด้อพี่น้องครับผมสิบแปดโค้งปั๊มได้คาละสองนะครับตัวนี้เป็นหม้อแปลงนะครับเป็น power amp หม้อแปลงนะครับผมแต่ว่าเป็น class D นะครับ class D วัตต์อยู่ที่ข้างละเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับข้างละเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ต่อข้างนะครับพี่น้องครับผมก็สิบแปดโค้งปั๊มก็ได้สบายๆนะครับตัวนี้นะครับผม สี่พันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยสภาพไม่เอี่ยมนะครับสวยๆเลยนะครับผมครับผมด้านหลังก็จะเป็นนะครับเป็นแบบ speakon นะครับแบบ speakon นะครับสวยๆนะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Beta T นะครับ Beta T ที สามพัน นะครับผมตัวนี้สภาพสวยนะครับผมสภาพกิ๊กเลยนะครับตัวนี้นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับ Beta T สามพัน นะครับผมสภาพมาเอี่ยมนะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับสวยๆเลยนะครับสิบแปดนิ้วข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับ นี่ครับผมสภาพสวยสภาพกิ๊กเลยนะครับผมตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเลยนะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp Gift นะครับผม Power Amp Gift ตัวนี้เป็นรุ่น โมเดล พี ห้าร้อย นะครับผมก็วัตต์ก็น่าจะอยู่ที่ห้าร้อยวัตต์นะครับผมตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม ตำหนิก็คือไฟตรงนี้ครับไฟวิ่งไม่ขึ้นนะครับไฟวิ่งไม่ขึ้นนะครับนอกนั้นก็ปกติทั้งหมดนะครับไม่มีเสียงจีไม่มีเสียงฮัมนะครับผมอ่าเป็น Power Amp MOSFET นะครับ MOSFET เป็นเบอร์หนึ่งเจ็ดหกนะครับผม MOSFET หนึ่งเจ็ดหกนะครับ นี่ครับหนึ่งเจ็ดหกกับ เจ ห้าห้านะครับ นี่ครับสภาพสวยๆใช้งานได้ปกติทั้งสองข้างนะครับผมขาปลาลูกใหญ่นะครับตัวนี้นะครับขาปลาเป็นแบบ ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยครับตัวนี้ให้พี่น้องดูกันนะครับนี่ครับ ครับผมเป็นลูกใหญ่สองลูกนะครับผม ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วข้างละสองดอกนะครับผมราคานะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งทั่วไทยนะครับพร้อมส่งทั่วไทยแล้วก็มาที่ดอกนะครับสิบแปดนิ้วทาด้านะครับตัวนี้อ่าดังหนึ่งดอกขาดหนึ่งดอกเด้อพี่น้องนี่ครับผมดังหนึ่งขาดหนึ่งนะครับตัวนี้พี่น้องเอาไปซ่อมเอานะครับอีกดอกหนึ่งใช้งานได้ปกตินะครับดอกหนึ่งขาดนะครับอ่าตัวนี้นะครับผมอ่าราคาพร้อมจะส่งนะครับผมคู่นี้ สองพัน บาทนะครับคู่นี้ สองพัน บาทพร้อมส่งเลยนะครับ สองพัน บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมดอกสิบแปดนิ้วทาด้านะครับสิบแปดนิ้วทาด้านะครับไว้สี่นิ้วนะครับตัวนี้ครับผมใช้ได้หนึ่งดอกนะครับขาดหนึ่งดอกนะครับ สองพัน บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาที่ network นะครับผม network Network Honic นะครับ Network Honic สามทางนะครับ ตัวนี้เป็น Honic รุ่น แอล เอ หนึ่งสองหนึ่งห้านะครับหนึ่งสองหนึ่งห้านะครับผมเป็น กลางสองนะครับแหลมหนึ่งนะครับตัวนี้ นี่ครับผมสวยๆเลยนะครับกลางสองแหลมหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ตัวละห้าร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับตัวละห้าร้อยบาทพร้อมจะส่งเลยนะครับมีทั้งหมดสองตัวเด้อสองคูณหนึ่งนะครับผมของค่าย Honic นะครับ แอล เอ หนึ่งสองหนึ่งห้านะครับผมแล้วก็ Network Armature นะครับ Network Armature มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่มีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ Network Armature นะครับมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับตัวนี้ครับผมก็ราคาอยู่ที่นะครับผมตัวละแปดร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับตัวละแปดร้อยบาทพร้อมจะส่งด้วยพี่น้องครับผมแปดร้อยบาทพร้อมจะส่งนะครับผม Network Armature หนึ่งคูณหนึ่งนะครับผมกลางหนึ่งแหลมหนึ่งนะครับผมแล้วก็มาที่ดอกแหลม P ตองแปดนะครับดอกแหลม P ตองแปดนะครับผมตัวนี้ก็นะครับแถม C ให้นะครับแถม C เสียงแหลมนะครับการขาดให้นะครับพี่น้องอ่ะ ดอกละนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมส่งนะครับดอกละสี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมจะส่งนะครับพี่น้องแล้วก็มาที่สายไฟนะครับผมสายไฟ อ่าสายลำโพงนะพี่น้องขออภัยนะครับสายลำโพงนะครับตัวนี้เป็นสายลำโพงแท้นะครับเป็นสายลำโพงแท้นะครับผม เอส เอส เอฟ นะครับผมตัวนี้ไม่ใช่อ่าสาย วี ซี ที นะครับพี่น้องนี่ครับ ครับผมเป็นไซส์นะครับผมสองคูณสองจุดห้านะครับ นะครับผมเป็นนะครับผมเป็น พี เอ Speaker Cable นะครับผมก็คือเป็นสายลำโพงเลยนะครับผมไม่ใช่สาย วี ซี ที นะครับตัวนี้ครับผมความยาวม้วนละยี่สิบเมตรนะครับความยาวม้วนละยี่สิบเมตรนะครับมีทั้งหมดหกม้วนนะครับเอ่อสี่ม้วนนะครับความยาวยี่สิบเมตรนะครับมีทั้งหมดสี่ม้วนนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับพร้อมหัว speakon นะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ก็ม้วนละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยเลยนะครับผมแล้วก็มาที่บอร์ดคุมไฟนะครับบอร์ดคุมไฟนะครับอันนี้ อ่าคลิปที่แล้วแจ้งไปแล้วเนาะพี่น้องท่านไหนนะครับผมอยากรู้ตำหนินะครับตรงไหนเดี๋ยวผมจะอ่าทำคลิปให้ดูได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับครับผมบอร์ดคุมไฟ ที ดี เค นะครับผมนี่ครับ ครับผมตัวนี้ก็จะใช้ไม่ได้อยู่ช่องที่เจ็ดช่องที่สิบแล้วก็ช่องที่สิบเอ็ดนะครับตรงนั้นก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับตัวนี้พร้อม rack นะครับพร้อม rack หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเลยนะครับผมบอร์ดคุมไฟ ที ดี เค นะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพร้อม rack พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมและก็ครับผมไฟพานะครับไฟพาห้าสี่นะครับ ที อิน วัน ของ ที เอ็น พี นะครับตัวนี้เป็นรหัส ดี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ดี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับตัวนี้ก็ ดวงละ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมส่งนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยแล้วก็มาที่ ไฟพานะครับของ Pro Eurotech นะครับ Pro Eurotech นะครับตัวนี้เป็น อาร์ จี บี ที in วัน นะครับก็คือเป็น อาร์ จี บี นะครับแต่ว่าเป็น ที in วัน นะครับก็คือหนึ่งหลอดนะครับสามารถสว่างได้สามหลอดนะครับผมแต่ว่าด้านในจะเป็น อาร์ จี บี นะครับผมตัวนี้ก็ จะมีตำหนินะครับสีสีแดง อาจจะมีตำหนิ อ่าติด สีแดงติดนะครับแต่ว่าสีเขียวกับน้ำเงินไม่ติด อยู่น่าจะประมาณสิบดวงนะครับจะจะประมาณแถบแบบนี้ครับประมาณนี้นะครับ ครับผมส่วนแถบที่เหลือก็ติดปกติเลยนะครับมีมีหนึ่งดวงนะครับก็คือนะครับผมสี่ดวงนะครับผมขายราคาถูกๆให้พี่น้องแล้วกันนะครับสี่ดวง สามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับสี่ดวง สามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งเลยนะครับผมอีกสามดวงคือปกติทั้งหมดนะครับผมมีตำหนิแค่หนึ่งดวงนะครับที่สีน้ำเงินกับสีแดงไม่ไม่ติดอยู่น่าจะประมาณสิบหลอดนะครับครับผมพี่น้องก็เอาไปเปลี่ยนหลอดเอานะครับผมแล้วก็มาที่ ไฟพานะครับผมไฟพา ตัวนี้เป็น ที in วัน นะครับเป็น ที in วัน เลยนะครับผมแต่เป็นไฟพาสามหกนะครับ สามหก สามหก อาร์ จี บี นะครับพี่น้อง อาร์ จี บี เนาะ อ่าเป็น อาร์ จี บี ครับพี่น้องไม่ใช่ ที in วัน เนอะขออภัยนะครับ ครับผมเป็น อาร์ จี บี นะครับผม อ่าสามสิบหก ที in วัน in อาร์ จี บี อ๋อก็จะเหมือนกันนะครับเหมือนเหมือนกันกับโปรยูโรเทคนะครับผมก็คือหนึ่งหลอดสามารถสว่างได้สามหลอดเหมือนกันนะครับผมอ่าแต่ว่าตัวหลอดนะครับจะเป็น อาร์ จี บี นะครับตัวหลอดจะเป็น อาร์ จี บี นะครับผมก็ เทียบง่ายๆก็คือครับผมเป็นหลอด three in one นั่นแหละครับเป็นหลอด three in one นะครับแต่ว่าก็คือภาย ภายในของหลอดนะครับจะมีทั้งหมดสามสีนะครับมีแดงนะครับ มีเขียวมีน้ำเงินนะครับผมตัวนี้ก็คือถ้าเป็น อาร์ จี บี three in one นะครับก็คือจะไม่ขาดพร้อมกันนะครับจะไม่ขาดพร้อมกันก็คือบางทีเขียวขาดหนึ่งดวงแต่น้ำเงินแดงก็ยังติดอยู่นะครับผมแต่ถ้าเป็น three in one เลยนะครับก็คือขาดก็คือจะขาดเลยนะครับพี่น้องครับผมตัวนี้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับติดทุกดวงนะครับไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับไฟพา อาร์ จี บี three in one นะครับของ Galaxy นะครับ Galaxy Mark ทู นะครับตัวนี้ก็สามหลอดนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ มาที่โต๊ะนะครับผมโต๊ะวาง mix นะพี่น้องโต๊ะวาง mix นะครับผมตัวนี้มีขนาดนะครับตัวนี้ หกสิบคูณหกสิบนะครับสูงหกสิบนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับผมแล้วก็หกสิบคูณหกสิบสูงแปดสิบนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมถ้าเป็นพื้นที่กรุงเทพครับผมค่าส่งบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็คืออันนี้ค่าส่งผมคิดอ่าคิดพี่น้องแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ว่าเป็นเวลาไปไปส่งจริงๆนะครับถ้าเป็นตัวเล็กนะครับค่าส่งจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับถ้าเป็นตัวใหญ่จะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะครับตัวนี้ก็คือผมคิดพี่น้องแค่ ร้อยเดียวนะครับผมสำหรับค่าส่งนะครับที่เหลือก็อ่ะผมจัดการให้พี่น้องนะครับผมตัวสูงนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับตัวตัวต่ำนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับผมแล้วก็มาที่หกสิบคูณเมตรยี่สิบนะครับก็จะมีอยู่สามขนาดนะครับก็จะมีขนาดสูงแปดสิบนะครับสูง หกสิบแล้วก็สูงสี่สิบนะครับ นะครับจะมีสี่สิบ หกสิบ แปดสิบนะครับผมอ่าเริ่มจากตัวหก หกสิบนะครับอ่าแปดสิบเริ่มเริ่มจากตัวแปดสิบนะครับขออภัยครับผมเริ่มจากตัวแปดสิบนะครับแปดสิบ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผมสูงหกสิบนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสูง หกสิบ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผมก็จะไล่ขึ้นไป หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะครับสูงหกสิบสูง สูงแปดสิบนะครับผมแล้วก็สูงสี่สิบนะครับสี่สิบก็คือจะต่ำสุดนะครับสี่สิบ หกสิบ แปดสิบนะครับราคาก็จะ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะครับราคานี้รวมส่งให้พี่น้องแล้วนะครับผมอ่ะถ้าใครสนใจเด้อตัวนี้เป็นงานดีนะครับผมงาน อ่าสแตนเลสนะครับเป็นงานสแตนเลสแท้ๆนะครับผมน็อตเป็นน็อตกันคายนะครับผมเป็นอ่าตัวสแตนเลสตัวใหญ่นะพี่น้องตัวนี้แข็งแรงมากครับผมแข็งแรงมากครับไม่เหมือนตัวราคาถูกๆตามท้องตลาดนะพี่น้องแล้วก็ไม้อัดตัวนี้ครับผมเป็นไม้อัดแท้ตามภูเขาเลยนะครับเป็นไม้อัดแท้ตามภูเขานะพี่น้องเอาไปใช้งานยาวๆเลยนะครับผมงานเกรด เอ นะครับงานคุณภาพดีแน่นอนนะครับผมไม่เหมือนของราคาถูกในท้องตลาดแน่นอนนะพี่น้องซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมขึ้นเหยียบได้ครับรับน้ำหนักได้อ่าสองร้อยถึงห้าร้อยกิโลเลยนะครับสำหรับ โต๊ะสแตนเลสนะครับผมพี่น้องท่านใดสนใจตัวไหนก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ครับผมสวัสดีครับ